ไปทอดกรอบใช่ปะตัวใหญ่เคยได้ไหมลุง
ได้
อะไรนะ
ที่ก็แค่ที่สามสี่โลเรือมันวนเนี่ย
สามสี่โลเลยใช่ไหม ใหญ่สุดนี่ลุงเคยได้ตัวประมาณสามสี่โล
ไปจุดที่ได้มาเคยได้มาห้าโลกว่า
อ๋อห้าโลกว่า แล้วรถไฟนี่มันจะวิ่งเฉพาะมาออกเข้ามารับสินค้าใช่ไหม
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนทุกวันใช่ไหมลุงรับสมมติว่าเป็นรับอะไร อ๋อน้ำมันว่าแล้วว่าเนี่ยสินรถเนี่ยเป็นโรงกลั่นอยู่ข้างใน ของอะไรนะลุงปตทหรือปตทโรงกลั่นปตทอยู่ข้างใน อ๋อเที่ยงคืนนี้เขาจะรับแล้วก็ออกไปต่างจังหวัด
ได้ตู้เข้ามา
เอาตู้ตู้ตู้ที่เป็น
เอาตู้เข้ามาแล้วพอแล้วนั่นก็
ที่เป็นโบอิงโบอิงกันนะ
ที่แล้วก็นั่นติดปุ๊บก็ได้น้ำมันก็แล้ว
อ๋อ สมมติจะขึ้นไปทางเหนือทางใต้ใช่ไหมลุง ลงกันอยู่ข้างใน